สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ครั้งนี้เป็นการพากย์ครั้งแรกนะ พากย์ไม่สนุกขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นการเล่นสไมลี่เฟซ ไม่มีอะไรมากเล่นชิวๆ เริ่มเกมมาเราก็หาชิ้นส่วนพุ่ง ตลอดเวลาให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ผมมองไม่เห็น นักแต่งเพลง ไปไล่นักโบราณวัตถุก่อน ตรงนี้นักโบราณวัตถุตีพลาดไปหนึ่งทีนะ ผมชาร์จตีเขาเสียไปหนึ่งแผล ตรงนี้ผมได้โชว์สเต็ปหลอกไปหนึ่งที ตรงนี้ผมจะเดินไปเก็บชิ้นส่วนนะ แต่เห็น skill นักโทษนะ เลยใช้ skill ไปคิดว่าปั่นอยู่ ตรงนี้ผมออกมาแล้วผมมาดูย้อนหลังนักโทษเผลอกดใช้ skill ตอนมาเห็นครั้งแรกโคตรฮา ตรงนี้เกือบไม่เห็นรอยเท้ายังดีมาทัน ได้ ช็อกสุดขีด2แผล ตรงนี้ผมบิงพลาดนะ คิดว่าเดินมาทางนี้ <laughs> ผมไม่เห็น โชว์สเต็ปตีลมไปหนึ่งที เดินมาเจอนักโบราณวัตถุ เมื่อกี้เขาตายยากไปด้วยนะ แล้วตรงนี้ยังไงหลอกนักโทษไปหนึ่งที ได้มาหนึ่งแผล จับนักแต่งเพลงนั่งไปก่อน ตรงนี้ผมคิดว่านักโทษจะช็อตเลยวางก่อน เขาไม่ช็อตก็เลยใช้ skill ไล่ตามเข้าไป ล้มเลย จับนักแต่งเพลงนั่งไปครับ ตรงนี้ผมเห็นเขาลุกเลยใช้ skill ตามไปอย่างไว ตรงนี้ผม blink นิดหน่อยเลยเห็นเดินทะลุกำแพง ตรงนี้ผมเห็นนักโทษ ลุกขึ้นแล้วเลยใช้ skill ตามไป คิดว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่เห็นนะ จะไปไล่นักโทษก่อน ตรงนี้ทุกคนจะไม่ค่อยเห็นนักโทษนะ ผมโคตรโหด จับนั่งไปครับ ตรงนี้นักแต่งเพลงเขาไม่เห็นผมนะ น่าจะตกใจอยู่ ตรงนี้ผมแอบขำอยู่นะ นักโทษวางไม้ทับเพื่อนตัวเอง ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเล่นกันอีท่าไหน ล้มสีที่เดียวกัน จับนั่งไปครับ เมื่อกี้ผมจะไล่นักแต่งเพลงนะ แต่เห็นรอยเท้านักสำรวจเลยไปไล่ตาม ตรงนี้ผมเติมอุปกรณ์นะ เห็นเงานิดนิดหน่อยหน่อย เลยตามไป ตรงนี้ผมไม่เห็นนักโทษนะ เลยเดินกลับ ไปวางลูกตา ตรงนี้ผมเห็นรอยเลือดอะนะ เป็นขุยๆ คิดว่าน่าจะเป็นรอยเลือด เรียกรอยเลือดก็แล้วกัน ตรงนี้ผมปิงนิดหน่อยนะ ตรงนี้ผมไม่คิดว่าจะมาฮิวต่อหน้าดวงตาเลยนะ เกมนี้ก็เป็นอันเก็บสีนะครับ easy มาก